นี่ค่ะ โอ้ยตัวใหญ่มาก นี่จ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ จะพามากินหอยนางรมนะคะ ว่ามีไส้ในมั่ง
ตายมันไม่ได้ ตาย
นี่จ้าหอยนางรม
แกเนี่ยเราควาน ตัวเองก็เอาของตัวเองกับเรือ
ไส้ 35 นะคะ
เนี่ยคือมัว คือมัวที่มาถ่ายของนะ
30
ตัวเองก็แค่
แล้วก็25
บอก
ปี
จ้า
เอา ไส้35
สามารถจ้ะ
เอาชุดหนึ่ง5ตัวอีกชุดหนึ่ง4ตัวค่ะ
ตัวสี่ตัว
จ้า มีเครื่องเคียงเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ธรรมดาอันนี้เดี๋ยวแค่ไม่รวมกับราบตัวจะแค่มีรวมกันไปเลยแค่
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
มาสองเดียวหนึ่งสอง
ขอบคุณค่ะ แกะให้เรียบร้อยด้วย
หนึ่งสองสาม สี่ห้ารวม9ตัวนะคะ
ได้ค่ะ หอยจากไหนอะปีกันดิ
การที่ค่ะตาสองอหอยเองค่ะ
หอยอ๋อฟาร์มเอง
จ้า
ปกติจะมีกี่ไส้อะพี่
โอ้
หลายไส้
จะมี15 15 20 25 30 35 40 50
50นี่คือใหญ่มาก
ย่อยแบบ ความอยู่น้องน่าเจอ
<laughs> ได้ได้
เมื่อวานที่แม่เรามีไซส์เมื่อวานมันมีเนาะแต่วันนี้ไม่มี
วันนี้มีไส้สูงสุดคือ 35
ใช่เพราะว่าน้ำมันเยอะที่มันจะได้แต่ตัวใหญ่ๆมาช่วงนี้ค่ะใช่
อ๋อค่ะได้ค่ะ
จะกระเด็น ลอยซึ่งเราจะแกเนื้อ ใช่แกเนื้อเลยแม่เพื่อนพี่น้องเอาไหม
ได้ค่ะเอานี่เรามาต้อยก่อน
ใช่เราต้องลอย
ทองแดงแค่ตึงเดียวไปล้างน้ำ
ใช่ ลอยลอยมันอา
ค่ะ
แต่พี่แกเนื้อก็ได้น้องไม่ต้องนั่นเลย
ปีข้ามากี่ปีแล้วนี้
โอ้นี่ที่บ้านนั้นเขาทำไอ้นี่มาแต่นี่น้องเขามาเปิดกันได้3 เดือนแล้วน้องนี่
แค่ตรงนี้เองแค่3 เดือนแล้ว
จ้ามันจะมีกองมันจะมีพี่บ้ามาเปิดอยู่ก็แล้วซึ่งก็เซงของเขา
อ
นี่คืองัดื
ม
เนี่ย
โอ้โหนะ นี่คือไส้ขนาดไส้35อย่างใหญ่ขนาดนี้
จ้านี่สามห้า
อย่าเอ็นไส้50อย่างไร
วันนี้ไม่มี
เสียดายจัง
เสียดาย
ค่ะ
เมื่อวานอ่ะ ใส่
มาสดๆเลยนะ
อืมพออา ตรงนี้
เราต้องให้มันอาก่อน
อาใช่ ต้องให้มันอาพออา
กว่าจะได้กินนะ
ใช่
อืม
พออาทั้งวางที่ใด
ว่าอีได้กิน
ใช่ ซึ่งหอยเองขึ้นทุกวันอ่ะ
หอยทอดวันต่อวัน
ใช่ใช่
จากฟาร์มเอง
ใช่ นี่น้องก็มาเอาสั้นค่ายใน YouTube ได้เมื่อไหร่ไอ้ไหนอะในเฟซอะ
เอาค่ะ
ขอบคุณ
ไม่ถึงว่ามาเอาทีหน้าร้านเรา
มาเอาทีนี้เลยนึกว่าไปค่ายใช่
สั่งจากฟาร์มเรา
แม่มาเอาทีนี้เลยอะค่ะ
ถึงเอาไปขาย ค่ะ
สั่ง ทำซองเพิ่งทำ2 วัน 3 วันนี้ค่ายไปเป็นร้อยว่าตัวแล้ว
เอาค่ะ จริงๆหอยนางรมขายดีนะคนนิยมกิน
ขายถ้าคุณที่นั่นนะคะ
ค่ะนี่ขนาดไซส์35อย่างตัวใหญ่
40ก็สวยเนาะเมื่อวานน้องไม่ได้มา
ค่ะ เดี๋ยวนะ
ไปทวงกี่ห้อย มันมีอยู่2-3 มี2-3 วันเลย แต่วันนี้ไม่มีก็คือของผีจะส่งเม็ด
ค่ะ
ส่งขึ้นกรุงเทพส่งหาดใหญ่ได้แบบนั้นแหละ
ค่ะ เมื่อก่อนกินจะเป็น
อืม
ตอนนี้พอกินเป็นนี่ทุกใจ
เดี๋ยวนี้ใช่ไหม
เมื่อก่อนไม่อ่านกินเราคิดว่าเป็นของสดนะ
ค่ะ
ค่ะถึงเห็นเพื่อนก็นิยมกินกันจังลองกินแล้ว ติดใจ พี่เริ่มขายกี่โมง
พี่มาถึงที่ประมาณ9 โมง9 โมงครึ่งถ้ากับน้องเขามาจากการที่
ค่ะ
9 โมงครึ่งน้องย่างชาบางทีอ่ะ
ตีว่า10 โมงนะ
ใช่
10 โมงนี่ก็คือพร้อมขายแล้ว
ใช่
ซึ่งร้านปิดกี่โมงคะ
ร้านปิดทุ่มนึงอะค่ะ
โอ้
6 โมงครึ่งก็เริ่มเก็บเลย6 โมง6
ได้
โมงครึ่ง
โอเคได้ค่ะ ว่างๆจะมาอุดหนุนแล้ว นี่ค่ะ นี่คือ เครื่องเคียงของหอยนางรมนะคะก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด ซอส แล้วก็ หอมเจียว นี่คือของร้อยเลยค่ะ อ๋อนี่เวลาเราแกะเสร็จแพ็คใส่น้ำแข็งให้ลูกค้าได้เลย
ขายค่ะ ขายคือบางคนลูกค้าเขาจะกินเลยก็คือ
ถ้าอ๋อมีลูกค้าตีตัวกินหน้าร้านก็มีนะคะ
ไม่แต่ว่าส่วนมากของพี่จะไม่ได้นั่งหน้าร้านนะน้องถือใส่กุ๊กแต่เนี้ยถ้าเขาไม่ใส่น้ำแข็งหรือเดี๋ยวพอเขามีช้อนมีแล้วเขาก็กินในรถได้แบบนั้น
อ๋อ อ๋อค่ะกินได้เลยอืม
ใช่
ทำอย่างสะอาดเลยลองกิน ยอดกระถินนี้คาดไม่ได้นะ ของร้อยของร้อย
ของร้อยนะยอดพริกในหัวเทียม
ค่ะ ยอดกระถินหัวเทียม น้ำจิ้มซีฟู้ด
หอมเจียว
หอมเจียว
315 บาท 310 บาท
ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะหอยนางรมที่จิมไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ร้านอยู่ ถนนสาย บางใหญ่ บิ๊กซีค่ะ ก่อนถึง MG จะเป็นร้านยกเป็นเพิงค่ะอยู่ติดถนนใหญ่เลย หอยเนี่ยเอามาจากฟาร์มเขาเองนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีลายไส้25 30 35 40แล้วก็50วันนี้ที่จิมไปเนี่ยจะไม่มีไส้50กับ40แต่ไส้35ที่จิมซื้อมานี่ก็ใหญ่เหมือนกันใหญ่มากๆฟาร์มเขาเองค่ะพักชุด20นะคะ นี่ค่ะ กินก่อนนะจ้าทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ